กุสตาฟเป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและโหดที่สุดในโลก เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อเสียงของจระเข้ที่ชื่อว่ากุสตาฟไหมครับ และถ้าคุณไม่เคยรู้จักหรือรู้จักมาบ้างแล้ว เดี๋ยวผมจะอาสาเล่าประวัติของจระเข้ตัวนี้ให้เพื่อนๆฟังเองครับ ก่อนอื่นผมพูดถึงสายพันธุ์ของจระเข้ตัวนี้ก่อนนะครับ กุสตาฟเป็นจระเข้แม่น้ำไนล์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์นี้ มันมีขนาดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ฟุต และหนัก สองพัน ปอนด์โดยประมาณ ที่ผมไม่กล้าฟันธงขนาดของเจ้ากุสตาฟ ก็เพราะว่ามันไม่เคยถูกมนุษย์จับตัวได้ เลยได้แต่ประเมินการนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านจระเข้ได้คาดเดาอายุของเจ้ากุสตาฟไว้ว่ามันน่าจะมีอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปี แต่ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นได้ให้ข้อมูลว่าเจ้ากุสตาฟยังมีอายุน้อยอยู่ เพราะมันยังเป็นจระเข้ที่มีฟันครบชุด และชาวบ้านก็ได้โต้แย้งว่าถ้าเจ้ากุสตาฟอายุถึงร้อยปีจริง ฟันของมันต้องแทบจะไม่เหลือแล้ว ด้วยเหตุนี้กุสตาฟก็น่าจะมีอายุประมาณ หกสิบ ปี และยังมีแนวโน้มว่ามันมีขนาดใหญ่มากขึ้น จึงทำให้มันมีความน่ากลัวขึ้นไปอีกครับ เราไปดูชื่อเสียงของจระเข้ตัวนี้กันดีกว่า ว่ามันมีชื่อเสียงมาจากอะไร และทำไมชาวบ้านที่อาศัยอยู่ละแวกนั้น จึงยกให้มันเป็นเจ้าแห่งแม่น้ำไนล์ หรืออีกคำขนานนามว่า จระเข้ที่โหดที่สุดในโลก กุสตาฟมีชื่อเสียงมาจากการเป็นจระเข้ที่สังหารและเขมือบคนเป็นอาหาร ในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เชื่อว่ากุสตาฟสังหารและเขมือบคนไปแล้วมากกว่า สามร้อย คน นับเป็นสถิติจระเข้ที่สังหารและเขมือบคนมากที่สุดในโลก ถิ่นอาศัยของมันอยู่ที่แม่น้ำรูซิซีทางเหนือของทะเลสาบแทนแกนยิกาในประเทศบุรุนดี นอกจากนี้กุสตาฟยังมีพฤติกรรมที่แปลกไปจากจระเข้ตัวอื่นๆ คือสังหารคนเพื่อความสนุก ใช่แล้วครับ คุณได้ยินไม่ผิด เจ้าจระเข้ตัวนี้เมื่อได้สังหารคนแล้ว ในบางครั้งมันจะไม่กิน แต่มันจะทิ้งซากไว้บนฝั่งอย่างนั้นเฉยๆ เป็นไงล่ะครับ แปลกจริงไหม มีการรายงานรายงานหนึ่งได้พูดถึงกุสตาฟไว้ว่า กุสตาฟเป็นจระเข้แม่น้ำไนล์ตัวแรก และน่าจะเป็นตัวเดียวที่กล้าโจมตีฮิปโปที่มีขนาดตัวโตเต็มวัย ซึ่งนับเป็นการกระทำที่อุกอาจและแปลกประหลาดมาก เพราะโดยธรรมชาติจระเข้จะไม่กล้าโจมตีหรือเข้าใกล้ฮิปโป แต่กลับกันจะเป็นฮิปโปที่โจมตีและทำร้ายจระเข้อยู่ฝ่ายเดียวต่างหาก แล้วถ้าคุณถามว่าทำไมไม่กำจัดหรือจับมันมาขังไว้ล่ะ ผมบอกเลยครับว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด เพราะนอกจากที่มันจะมีขนาดที่ใหญ่โตแล้ว มันยังเป็นจระเข้ที่ได้รับการกล่าวขานจากผู้คนว่า เป็นจระเข้ที่ฉลาดที่สุด เพราะแน่นอนว่าการที่มันมีพฤติกรรมแบบนี้ มันจึงเป็นจระเข้ที่มีค่าหัวแพงที่สุด และถูกตามล่าจากนักล่าสัตว์และพวกทหารเป็นจำนวนมาก แต่คุณเชื่อไหมว่าเจ้ากุสตาฟไม่เคยถูกจับได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว คือเก่งและฉลาดมากครับ แต่อย่างไรก็ตาม นับตั้งแต่ที่มันถูกล่าอย่างหนัก จนทำให้มันต้องหนีหัวซุกหัวซุน และหายตัวไปในที่สุด และหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครเห็นเจ้ากุสตาฟราชาแห่งแม่น้ำไนล์อีกเลย แต่ทุกคนก็ยังเชื่อว่ามันยังมีชีวิตอยู่ และมันคงไปหากินในแม่น้ำของป่าลึก เพื่อหนีจากการถูกล่า